ครับวันนี้ผมอยู่ที่ ถนนสุรนารายณ์นะครับอันนี้ เส้นนี้อยู่ที่ โนนไทยนะครับ นะฮะตรงนู้นจะเป็นปั๊มปตท. นะครับโน่นนะ แล้วก็อยู่ที่ร้านก๊วยเตี๋ยวเป่าปาก นะฮะ เอ็นตุ๋นหมูน้ำแดงนะครับหมูหมักร้านนี้อร่อยนะครับ นะฮะ อยู่ที่โนนไทยนะครับอยู่ที่โนนไทย นะมีก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนะสูตรพิเศษจริงผมก็มาที่นี่ตั้งแต่ก็อยู่ร้านเก่าอยู่ข้างโรงเรียนโนนไทยโครุนะฮะ จนมาเป็นร้านใหม่ตอนนี้นะครับ โอ้โหกำลังทำเลยฮะ สวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
อ่า
นี่นะฮะเป็นหมูตุ๋นอันนี้เอ็นแก้วใช่ไหมครับพี่
อันนี้เอ็นยายแก้วอันนี้หมูตุ๋น
เอ็นแก้วอันนี้หมูตุ๋นอันนี้หมูหมักนะครับ
แต่อันนี้หมูหมัก หมูหมักน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อนี่
อันนี้ตีนไก่
ตีนไก่ มีส้นตีนแต่เช้าเลยครับอ๋อ หยอกครับพี่ นะฮะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่ครับ
1 โมง
7 โมงเช้านะครับตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึงประมาณกี่โมงครับพี่
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็นนะฮะ7 นาฬิกาถึงประมาณ16 นาฬิกานะครับของทุกวันนะฮะเปิดทุกวันเปิดทุกวันนะฮะ
ถ้าวันไหน หมดก่อนก็คือปิดเลยค่ะ
หมดก่อนคือปิดเลย
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะหมดก่อน นะฮะเราจะพูดภาษาโคราชกันนิดนึงนะฮะ <laughs> เนี่ยดูเอ็นแก้วกรอบมากนะกรุบกรุบกรุบเลยเนี่ยผมก็ชอบกินนะฮะเนี่ย นะฮะ ที่นี่เปิดขายมากี่ปีแล้วพี่ ผมจำได้ตั้งแต่ผมนู้นมาอยู่มาโรงเรียนโนนไทยบ่อยๆตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนโนนไทยเนาะตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ใช่
เป็นเพิงน้อยๆสมัยก่อนน่ะ
รูปยังมีเลยค่ะรูปไทย
ผมว่า 20 ปีถึงไหม
ประมาณนั่นแหละค่ะ
เนาะประมาณ20 เนาะ
แต่พศ4อะไร45หรือเปล่า
นะฮะแต่ผมบอกฟันธงได้เลยว่าที่นี่อร่อยนะครับใครผ่านมาผ่านไปต้องมาแวะชิมที่นี่ฮะก๊วยเตี๋ยวเป่าปาก ทีเด็ดที่นี่ฮะนอกจากมีเอ็นหมูตุ๋นมีหมูตุ๋นแล้วเนี่ยมีหมูหมักมีต้นตีนแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้มาดูน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเอามีข้าวขาหมูนะฮะเดี๋ยวให้ดู
ข้าวขาหมูด้วย
มีข้าวขาหมูตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่กำลังทำแต่โทษนะฮะ
ค่ะ
นี่มีข้าวขาหมูนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สูตรเด็ดนี่คือน้ำจิ้มของเขาเลยนะครับนี่มีน้ำจิ้มของเขาเลยนี่สูตรของเขาเลย นะฮะเครื่องครัวสะอาดนะฮะดูข้างในเดี๋ยวดูภายในร้านนะครับดูภายในร้าน นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์นะครับ ถนนอยู่สุรนารายณ์ตรง อยู่ก่อนถึงโรงเรียนโนนไทยนะถ้ามาจากโคราชนะครับ เอาละเดี๋ยวผมต้องสั่งมั่งแล้วโอ้ตรงนู้นต้มอะไรนะหม้อดูหม้อต้องแกต้มใหญ่มากนะฮะ โน่นเดี๋ยวโผล่ไปดูข้างหน้าดีกว่าโผล่จากข้างหน้าเดี๋ยว ต้องสั่ง ผมบอกว่าเอ็นใหญ่เอ็นตุ๋นเนี่ยอร่อยมากเนี่ยอร่อยมากถ้าใครมาห้ามพลาดนะฮะเอ็นแก้วนะพี่เนาะก็เรียกเอ็นแก้วใช่ไหมพี่
ค่ะเอ็นแก้ว
และนอกจาก ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีข้าวขาหมู <coughs> นะเดี๋ยวผมมาดูหม้อตรงนี้ มาดูหม้อ มีเกากี่มีอะไรหมดเลยเนาะ ครบเลยนะฮะดูน้ำซุปแกโหหม้อเบลเลอร์บาร่านะฮะ ถ้าไม่อร่อยจริงคงไม่เปิดถึง20 ปี นะครับ ก็ เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับเปิดตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาหรือถ้าหมดก่อนก็ มาไม่ทันก็ช่วยไม่เหลือนะฮะก็เป็นมาวันหลังนะฮะมีดีที่น้ำซุปก็อร่อยนะครับน้ำซุปอร่อยแล้วก็หนุนน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแกโอ้ยผมไม่ได้ทันได้ถ่ายกันเลย นู่นแกระบีบน้ำจิ้มแล้วที่โต๊ะก็ยังมีอยู่นะฮะ มีอะไรนะ มีเมื่อก่อนมันมีอุปกรณ์เสริมไหมนะ <laughs> ขนมมาเลยฮะ
อ่า
นะฮะ
มีขนมถ้วยมีขนมวุ้น
มีทั้งห่อแล้วก็กลับแล้วก็ มานั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมสั่งเลยนะฮะผมเอา เส้น ใหญ่แล้วกันครับ เส้นใหญ่ เอารวมครับ แล้วก็เอาขาไก่1 จาน แล้วก็ เอาเอ็นแก้วตุ๋นน่ะเอาเป็นลวกอ่ะใช่ไหมฮะ1 จานเอาเอ็นแก้วก่อนนี้ดีกว่าพี่ เนี่ย2 อันเลย
คุณเอ็น
ใช่ นะ เปิดบริการมา นี่แกย้ายมากี่ที่แล้วเนี่ย2 ที่มั้ง เมื่อก่อนจะอยู่ข้างๆโรงเรียนไทยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าใครมาจากโคราชนะครับอยู่ตรงโน้นนะฮะ ผ่านปั๊มปตท.มาจากฝั่งโน้นนะฮะแล้วก็ อยู่ซ้ายมือเลยจากปั๊มปตท.นั้นก็ยังเยื้องมาประมาณสัก200 เมตรนะฮะ200 เมตร แล้วก็ถนนก็ทำใหม่แล้วครับที่โนนไทยนี้นะฮะก็จะเห็นป้ายเลยว่า ก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนั่นนะครับ ทางร้าน โปร่งโล่งนะฮะโปร่งโล่งนี่คือตีนไก่ ตีนวันนี้ เราอัดคลิปอยู่เวลาประมาณ 9 นาฬิกากว่าผมซัดตีนแต่เช้านะแฮ่ <laughs> หยอกนะครับหยอก ไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ มีเวลาก็จะทำคลิปไปเรื่อยแหละครับผม ไปเจอร้านอันไหนอร่อยก็จะบอกต่อกันนะฮะบางคนก็บอกทำไมไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็พยายามจะบอกให้ในคลิปนะครับว่า ร้านเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ ร้านรับงานนอกเลยไหมครับพี่ แบบ
ไม่
ไม่รับใช่ไหมฮะ ใครอยากกินต้องมากินที่นี่เท่านั้นนะฮะ นี่โอ้ยน่ากินจังเลย นี่ ของเขาเองของเขาเอง พี่แกก็ลองไปนั่นนะ เรียบร้อยในน้ำซุป นี่ ผมมาโต๊ะหน้าดีกว่าโต๊ะหน้าเลยดีกว่า นอกจากมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีข้าวขาหมู นี่แกก็จะมาเตรียมเนี้ย แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแกอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยคือน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย นี่แหละครับผม อันนี้ผมว่าต้องมีส่วนผสมของซอสพริกแน่นอน นะเปรี้ยวๆอร่อยใส่ผสมจิ้มได้อร่อยเลยล่ะครับ มา <coughs> ต้องมาลองลิ้มชิมรสที่นี่นะฮะ ใจจริงก็อยากโต๊ะนี้เลยพี่โต๊ะนี้ข้างหน้าเลยครับ มาแล้ว นี่นะครับสวยงามตามท้องเรื่องอร่อยด้วย เพื่อนๆผมก็ชอบให้ผมชิมให้ฟังด้วยอร่อยไหม เดี๋ยวผมก็จะชิมให้ฟังเลย นี่มาแล้ว นี่ฮะดูนะฮะน้ำจิ้มแบบนี้ขอบคุณนะครับพี่ น้ำจิ้มนะฮะนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่รสชาติอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตเอา ตะเกียบ เนี่ยดูเนี่ยเขาตุ๋นไว้ต้องเนี่ยรสชาติมันไม่ผลิตเนื้อเนี่ยมันนุ่มเข้าไปเลยเนี่ย ดูดิบีบเข้าไปเลยปุ๊บละลายในปากเลยแล้วก็เอ็นแก้วนี่นะฮะนี่เอ็นแก้ว เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มก่อน อร่อยอร่อย หนุกหนุกกำลังดีเลย ยอด นะฮะก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก็ โอเคครับขอบคุณครับ ซุปน้ำซุปเนี่ย รสชาติเหมือนเดิมเลยผมกินเมื่อ20 ปีที่แล้วนี่ยังไงก็อย่างนั้นเลยนะฮะ ก็ใครจะเข้ามาอุดหนุนนะครับก็มาที่นี่ได้ตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะพี่นะ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับก็มาอุดหนุนกันได้มาลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับรสชาติที่ อร่อยนะครับมากกว่า20 ปีละ นะครับผมก็มากินประจำแหละ นะครับใครเข้ามาก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ตอนนี้ขออนุญาตไปชิมต่อก่อนนะครับผม นะ รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ